และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่นี่แล้วครับ Stoosbahn นะครับซึ่งเป็นรถไฟ funicular ชันที่สุดในโลกนะครับรถไฟ funicular นะครับก็คือเป็นรถไฟไต่เขานะครับรถไฟขบวนนี้เนี่ยสามารถมาได้ 365 วันต่อปีครับเปิดทุกวันแน่นอนนะครับแล้วก็เขามีเทคโนโลยีนะครับในการที่เวลาคุณขึ้นไปเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเอียงเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเทคโนโลยีของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับกับที่นี่ครับ Stoosbahn ครับ
ความรู้สึกที่ได้อยู่บน Stoosbahn นะครับขอบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับจากนั้นนะครับคุณจะรู้สึกถึงความเร็วครับความชันแต่ก็ smooth มากๆนะครับแถมยังไม่รู้สึกถึงความเอียงของพื้นเลยครับเหมือนเรานั่งรถไฟอยู่บนพื้นราบยังไงอย่างนั้นเลยครับสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปนะครับผมขอแนะนำว่าขาขึ้นเนี่ยให้นั่งตู้หลังสุดนะครับส่วนขาลงนะครับให้นั่งตู้หน้าสุดนะครับเพราะว่าคุณจะไม่มีอะไรมาบดบังเลยแล้วก็จะได้มุมภาพนะครับทั้งไปและกลับได้ครบทุกมุมเลยแหละครับ